ตอนนี้นะครับพี่มีเรื่องอยากจะถามน้องเอ๋ครับ
อะไรคะ
น้องเอ๋อยากได้รถหรือเปล่า
อุ้ยอยากได้สิคะรถเก๋งหรือเปล่าคะรุ่นอะไรคะรุ่นอะไร
แน่นอน All New Vios ฮะ New Model เปลี่ยนโฉมใหม่หมดจดเลยครับมันเร้าใจสุดๆไปเลยนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยก็คงอยากจะลุ้นพร้อมๆกันแล้ว
โอ้
เอาเป็นว่าไปดูในช่วงนี้ดีกว่า Happy Today by Toyota ครับ ช่วง Happy Today by Toyota กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับ Happy Today by Toyota นั่นเองนะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ฮะคุณผู้ชมครับจากขอพาทุกคนนะฮะมาอยู่กันที่เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวกันครับผมกับงาน All New Vios Have It All Drive It Now นะครับผม เพื่อนๆครับตอนนี้ผมมาอยู่กับไฮไลท์ของงานนี้เลยก็ว่าได้นะฮะกับการที่จะลุ้นรับครับผม All New Vios คันนี้กลับบ้านไปนะฮะเพียงแค่คุณนะฮะมาลงทะเบียนที่งานนี้เท่านั้น คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นแล้วนะครับผมวิธีการลุ้นก็ง่ายมากฮะและที่งานนะฮะก็มีแจกถึงสองคันวันละหนึ่งคันนะฮะมูลค่ารวมกว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเลยทีเดียว
About seven hundred days and ways, its life is changing, mind is failing, twists and turning.
กิจกรรมต่อไปนะฮะต้องบอกว่าอันนี้ได้ลุ้นอย่างมากเลยนะครับผมก็กติกาก็ง่ายๆฮะกดปุ่มปั๊บนะครับแล้วดูซิว่าคุณจะได้รับสิทธิ์ไขกุญแจ All New Vios และขับกลับบ้านไปหรือเปล่านะครับผม
It starts in the theater, a night of encounters. If I hadn't been there, if not for a cigarette, well, you could see it change.
นี่ผมไม่ได้เป็นใบ้นะฮะแต่ว่าพยายามเล่นละครใบ้แบบนี้เนี่ยจะได้เข้ากับธีมหรือของโชว์นะฮะที่เกิดขึ้นในตอนนี้นั่นเองด้านหลังผมนี่เลยนะครับผมก็จะมีโชว์ดีๆนะฮะจากเพนโทไมม์หรือว่าละครใบ้นั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าผู้คนที่มาร่วมงานนี้นะครับจะได้รับความบันเทิงความสนุกสนานนะฮะและได้เห็นโชว์ดีๆแบบนี้ตลอดทั้งวันเลยแหละครับ
To friends in opinion was never an issue.
สวัสดีครับ สวัสดีชาววีออทุกคนนะครับเราเจเซเตอร์นะครับผม มาซิงเกิลแรกในอัลบั้มล่าสุดของเราเสียงต่างเสียงเอ้า
เอาละครับตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานแน่นอนฮะด้านหลังผมนี่เลยนะครับพี่ๆวง Jetset'er เนี่ยก็มาจัดมินิคอนเสิร์ตขับกล่อมบทเพลงนะฮะโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นจังหวะที่ผมชื่นชอบมากแล้วก็ได้เล่นเพลงที่ฮิตหลากหลายเพลงมากเลยนะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆตอนนี้คงอยากจะเห็นบรรยากาศแล้วว่ามันสนุกขนาดไหนลองไปชมกันดูครับ
เชื่อในตัวฉันขอให้มั่นใจฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวังที่กอดเไรแม้ในภวังค์แต่ขอเพียงเธอเชื่อใจกันสักครั้งอยากให้เธอรู้ว่ามีฉันอยู่ที่จะเฝ้าคอยดูแลไม่ไปไหน เพื่อเธอพร้อมทำด้วยใจให้ฉันได้รักเธอ
เป็นไงกันบ้างครับผมคุณผู้ชมฮะกับงาน All New Vios Have It All Drive It Now นั่นเองนะครับที่จัดขึ้นที่เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวนะฮะต้องบอกเลยว่าเต็มอิ่มจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นความสนุกนะฮะทุกอรรถรสเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมเดินดูงานนะฮะโตโยต้าเองก็มีกิจกรรมนะฮะเพื่อสังคมรวมไปถึงเพื่อสิ่งแวดล้อมของเราด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับโตโยต้าขับเคลื่อนความสุขนั่นเองนะครับผมส่วนตอนนี้ช่วงสุดท้ายของงานในวันนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันนะฮะดูซิว่าใครจะได้ขับ All New Vios กลับบ้านไปในวันนี้ ตื่นเต้นจังเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้าสตูดิโอกันต่อเลยครับ
I won't run, I won't fly, I will never make it by without you, without you. Uh, I can't rest.
พร้อมแล้วนะครับ เสียบก่อนอย่าเพิ่งบิดนะครับ เสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไปอย่าเพิ่งบิดนะครับ และผู้ที่ได้ All New Vios คันแรกในงานนี้ และพรุ่งนี้หนึ่งคัน พร้อมแล้วช่วยกันนับ นับ หนึ่ง สอง สามกดเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ครับก็วันนี้นะฮะขอบคุณโตโยต้ามากๆนะครับขอบคุณ New Vios นะฮะแล้วก็ขอบคุณกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับใครที่ที่อยากจะได้อย่างนี้นะฮะเขาแจกจริงๆนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับงาน All New Vios นะฮะต้องบอกว่าเด็ดจริง ๆ เลยนะครับผมเพื่อนๆที่ชมรายการอยู่ตอนนี้นะฮะ
คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ